สรไงผงเกสรเราก็เรียกเรามาเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ที่สร้างถวายอย่างเดียว ไม่ได้สร้างให้บุคคลทั่วไป
อยู่ไกลๆนี่ยังหอม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพี่คุณจันชาวนาอยู่สมุทรสาคร วันนี้มาเล่าประสบการณ์ที่ที่เจอกับครอบครัวของ ของฉันนี่ว่าลูกสาว ที่ไม่สบายไม่รู้สาเหตุ ว่าไม่รู้สาเหตุเออได้ได้บูชายานแปดทิศของหลวงปู่หลวงปู่โต แล้วก็ให้ลูกติดตัวใส่ติดตัวไว้แล้วก็ ให้ลูกใส่ติดตัวไว้ เหมือนใส่แล้ว เหมือน แล้วหายแล้วดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็อาการก็ดีขึ้นที่ปวด อาการเหมือนอะไรมาทิ่มแทงอยู่ในท้องอ่ะเหมือน เหมือน จุกเสียดก็ไม่ใช่ ไปหาหมอก็ไม่เจอโรค เออเหมือนเขาไม่สบายเหมือนไม่มีแรงไม่มีแรงเหมือนโดน ไม่มีแรง เช่าสมเด็จ ยานหลวงยานแปดทิศของหลวงปู่ ไปแล้วให้เขาติดตัวไว้ติดตัวไว้พอหายดี พอเขาค่อยยังชั่วแล้วมาจับองค์ปู่เหมือนองค์ปู่เนี่ยจะร้อน จะร้อนว่าเออเหมือนเขาหายดีแล้วนะเขาหายดีแล้ว ก็ อาการเขาดีขึ้นอ้าวมาจับองค์ปู่เนี่ยเขาบอกแม่ องค์ปู่เนี่ยร้อนเลย องค์ปู่เนี่ยร้อนเลยแล้วเขาก็อาการดีขึ้นแล้วมีอยู่วันหนึ่งเช่าหลวงปู่ หลวงปู่องค์ครุฑ สมเด็จครุฑเออ แฟนน่ะเขาทำบ้านทำบ้านแล้วหลานชายเขาก็ตัดสังกะสีสังกะสีอยู่ แล้วเขาก็ไม่เห็นแล้วเขาผลักไปดีไม่โดน ไม่โดนขานะเกือบจะโดนแค่ประมาณไม่ถึงคืบ เฉียดไปอ่ะเฉียดประมาณ ถ้าไม่ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เนี่ยคงโดนจังๆเลยอ่ะ ถ้าโดนจังๆอ่ะขาขาดแน่ๆเพราะสังกะสีใหม่ๆ เออเนี่ยเห็นประสบการณ์ที่ บูชาปู่ไปแล้วก็เออ ทางบ้านก็ ที่ติดติดขัดขัดก็ดีขึ้นนะทำมาหากินเอออุปสรรคอะไร ก็ดีขึ้นแล้วครอบครัวก็มีความสุขดีเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเรามีอุปสรรคอะไรหน่อยก็เหมือน ทำกินติดติดขัดขัดเนาะ แล้วเออได้บูชาองค์ปู่ไป หลายๆหลายๆพิมพ์หลวงปู่คุด หลวงปู่โพ โพ โพเก้า โพเจโพเก้าแล้วก็ องค์ครุฑหลายๆปางอะเนาะที่ได้ไปเออก็รู้สึกว่าชีวิตครอบครัวก็ดีครอบครัวก็อบอุ่นขึ้น ปัญหาที่เราติดติดขัดขัดก็ เหมือนว่า เราดีขึ้นอะ เออเหมือนดีขึ้นผอ.ฟ้าเออได้จุดได้มีบุญที่มา มาเป็นเอ่อผอ.ฟ้าเป็นสะพานบุญเราได้มาเจอไงได้มาเจอผอ.ฟ้าตอนแรกอะ เราก็ไม่มั่นใจว่าเออ เป็นหลวงปู่ที่เอ่อที่เราตามหาอยากได้บูชานะ แต่มาเจอผอ.ฟ้าเออเห็นที่บอกตอนแรกอะไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจพอเห็นผอ.ฟ้าส่งให้ดูส่งให้ดูว่าในในไลน์อ่ะ เออแล้วก็ว่าเออเห็นแล้วก็ไป ก็เห็นแล้วก็บอกผอ.ฟ้าเอา หลวงปู่โพ องค์หนึ่งแล้วก็ได้ไปแล้วก็เออชอบใจแล้วก็หันมา บูชาบูชา สมเด็จบางขุนพรหมอ่ะเออตอนนั้นออกใหม่ๆอะเนาะ เออได้มาก็เออประสบการณ์ ก็ครอบครัวก็ดีขึ้นนะดีมีความสุขว่าเออเราพ้นอุปสรรคที่ติดติดขัดขัดก็ดีขึ้นเออ ดีใจมากเลย ว่าเออเราทีแรกอะบอกว่าบอกกับครอบครัวว่าเออสักวันหนึ่งเราได้มีบุญมั่งอะได้มาคฤหัสถ์ผอ.ฟ้าเนาะ แต่แล้วเออแล้วลุงแจ้ไปชวนก็รับปากว่าเออเนี่ยเรามีบุญแล้วนะเดี๋ยวมาเจอผอ.ฟ้า เออดีใจว่าดีใจมากๆเลย พูดไม่ถูกเลยเนาะโอ้โหดีใจดีใจจนพูดพูดไม่ถูกเลยว่าเออเรามีบุญนะได้ได้เจอได้มาเจอที่คฤหัสถ์ผอ.ฟ้าและมาเจอตัวผอ.ฟ้า เรา พูดไม่ถูกอะนะดีใจอะ <laughs> ดีใจมากๆเลย ลูกสาว ที่ ที่พกพาหลวงปู่นะที่ใส่ติดตัวประจำขาดไม่ได้เลยหลวง หลวงปู่องค์ องค์เล็กๆอ่ะ องค์คะแนนเออตั้งเห็นเห็นครั้งแรกเลยเลยบูชาให้เขาติดตัวประจำเลยไปไหนเนี่ยไปโรงเรียนไปสอบเนี่ยถ้าไม่มีหลวงปู่เนี่ยอย่างก็ไม่มั่นใจ ว่าไม่ไม่มั่นใจไปขอพรหลวงปู่บอกหลวงปู่ช่วยหนูด้วยนะให้หนูสอบได้ก็ผ่านมาตลอด เออเขาก็สอบได้ตลอดมาแล้วไปไหนเนี่ยเขาจะพกติดตัว เออแล้วเขาเจ็บป่วยเนี่ยเขาก็ได้ยันแปดทิศเนี่ยติดตัวอีกองค์หนึ่งมั่นใจค่ะมั่นใจวันนี้ชวนมาเขาเต็มใจมาไม่ได้บังคับกับมาบอกเออได้เดี๋ยวเรามีบุญได้ไปคฤหัสถ์ผอ.ฟ้าได้มาไหว้ปู่มาขอพรได้เข้ามหาลัยสำเร็จลูก <laughs> เขาเลยว่าเออเขาตั้งใจมาตั้งใจมาทั้งครอบครัว จ้ะ
ตอนนี้เขาห้อยพระ
ห้อยจ้ะ
ห้อย
หลวงปู่หลวงปู่องค์เล็กแล้วก็ยานแปดทิศแล้วก็สมเด็จที่มีหินเทาสามองค์เขาห้อยอยู่จ้ะ ติดตัวประจำเลยไปไหนอยู่บ้านก็ให้ติดตัวอยู่ ขอพร ในการงานการ ทำมาหากินอุปสรรคที่ที่ติดติดขัดขัดขอให้ลุล่วงไปด้วยดีที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆรอบกายรอบ รอบกายนะขอให้ปู่ช่วยปัดเป่าให้ให้สำเร็จที่มีอุปสรรค ติดติดขัดขัดอยู่นิดหน่อยเออเนี่ยมาขอพรได้ดีใจที่ได้มาวันนี้ ว่าเออเรามาได้มาได้เจอองค์ปู่แล้วก็มาเจอผอ.ฟ้าสมที่เราตั้งใจกันไว้ทั้งครอบครัว มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้เออ อยู่ทุกวันนี้เออเรานับถือปู่ตั้งแต่เราไม่เจอผอ.ฟ้าเออแฟนนะเขาบอกว่าทำยังไงให้เราเนาะได้ได้องค์ปู่มาบูชาสักองค์หนึ่งเพราะ ถ้าเราหาเองถ้าไม่เจอผอ.ฟ้านี่ก็ประมาณ องค์ตั้งสิบสิบล้านจะเอาปัญญาที่ไหนเช่าล่ะบูชาก็บอกเออมาเจอผอ.ฟ้าเนี่ยเราก็พอมีกำลังเราได้บูชาไป แต่คุ้มครองครอบครัว ถ้าใครเชื่อมั่นบูชาปู่ก็มาที่นี่ได้ เออมาที่นี่ได้แล้วแต่แล้วแต่คนศรัทธาเนอะแล้วแต่เราถ้าใครศรัทธาเนี่ยศรัทธาเราได้จริงเราปู่ประทานพรให้เราได้จริงความสุขครอบครัวการงาน ทาง ทางสังคม มันไกลเออว่าเราได้เราได้ที่เราคิดเราสมหวังที่เราตั้งใจอ่ะ เออการงานการ ชีวิตครอบครัว รอบข้างตัวเองอะนะ